ศึกการแข่งขัน Revo ไทยลีก นัดที่ 17 ณ วันที่ 15 มกราคม 2565 มีทั้งหมด 4 คู่ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kick to Ball ของเรา วันนี้เราจะมาพูดถึงศึกการแข่งขัน Revo ไทยลีกนัดที่ 17 นะครับ วันนี้มีทั้งหมด 4 คู่ เรามาเริ่มต้นที่คู่แรกเลยละกัน คู่แรก สโมสรราชบุรีมิตรผล FC เปิดบ้านรับการมาเยือนสโมสรเชียงรายยูไนเต็ด จะทำการแข่งขันที่สนามของสโมสรราชบุรีมิตรผล FC นะครับ คู่นี้แข่งขันเวลา 17:35 น.ถ่ายทอดสดทาง AIS Play คู่ที่ 2 เวลา 18 นาฬิกา PT ประจวบ FC เปิดบ้านรับการมาเยือนสโมสรสุพรรณบุรี FC ณ สนามของ PT ประจวบ FC นะครับ ถ่ายทอดสดทาง GMM 25 และ AIS Play ต่อมาคู่เวลา 18 นาฬิกาอีกคู่หนึ่งนะครับ คู่ที่ 3 สโมสรหนองบัวพิชยะ FC เปิดบ้านเจอสโมสรชลบุรี FC คู่นี้ถ่ายทอดสดทางททบ 5 HD1 และ AIS Play เรามาต่อคู่สุดท้ายนะครับ คู่เวลา 19 นาฬิกา สโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนสโมสรการท่าเรือ FC คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง PPTV HD และ AIS Play ครับ นี่คือทั้งหมดของการแข่งขันโปรแกรมศึก Revo ไทยลีกนัดที่ 17 ประจำวันที่ 15 มกราคม 2565 หากคุณผู้ชมชอบคอนเทนต์แบบนี้ หรือชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง ติ๊ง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 เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของทางช่องเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้หากขาดตกบกพร่องประการใดทางผมขออภัยมาด้วยนะที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ คลิปต่อไปสัญญาจะปรับปรุงให้มันดียิ่งๆขึ้นไป สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ